ใช่ไหม
แต่เท่าที่ประเมินดูเนี่ยแนวโน้มเนี่ยนะครับวันที่
ซึ่ง
17 18เนี่ยแนวโน้มน่าจะ ลงตัวที่โหวตรับร่างแต่ทีนี้จะโหวตรับทั้ง7ร่างหรือว่าจะโหวตรับเฉพาะ6ร่างแล้วก็ปล่อยให้ร่างของไอลอตกน้ำไปแล้วก็หยิบเอาสาระที่อยู่ในร่างของไอลอที่ไม่ได้รับการโหวตรับรองเนี่ยเข้ามาพิจารณาร่วมไปกับอีก6ร่างนะครับแต่เท่าที่ดูเนี่ยตอนนี้มันติดประเด็นตรงที่ว่าสสรที่ เท่าที่ประเมินดูเนี่ยส่วนใหญ่ก็เห็นพ้องว่า รับร่างแล้วก็มีสสรแต่ที่มาของสสรเนี่ยยังไม่เป็นที่ เห็นพ้องต้องกันว่า200สสรเนี่ยจะมาจากการเลือกตั้งทั้งหมดหรือว่าจะมาจากการเลือกตั้ง150แล้วอีก50เนี่ยมาด้วยวิธีพิเศษตามอาจจะเป็นคนที่เคยมีประสบการณ์นู่นนี่นั่นหรือไม่นักวิชาการด้านกฎหมายมหาชน ที่ถูกคัดสรรมา50คนมาร่วมกับอีก150ไอ้ตรงเนี้ยยังขุกขิกกันอยู่เท่าที่ประเมินดูนะครับคุณสุปัน
ก็เหมือนที่เราเคยวิเคราะห์กันนั่นแหละคุณศักดิ์ชัยคน
อ่าครับ
ใจก็พวกชวนหาเรื่องมันเตะทวง มันไม่อยากให้มีมันไม่ได้คือเราพยายามจะให้แจกทั้งระบบไง
อ่าฮะ
ใช่ไหมเอ๊ะรอจะมายังไง
ครับ อืม
ที่มาแล้วสัดส่วนล่ะมายังไง
อืม
ใช่ไหมฮะ
ครับ
เราเนี่ยวิเคราะห์เห็นหมดว่าปัญหามันไม่ได้แก้ได้แค่ช่วงเวลาว่าข้าวเดือดมันต้องมีเวลามันต้องใจเย็นร่วมกันน่ะ
อืม อือฮึ
ใช่ไหมฮะไม่ยื่นข้อเสนอแล้วเวลากดดันยื่นข้อเสนอแล้วเวลากดดันแต่มันก็มีกฎหมายที่เกี่ยวข้องว่าถ้าใครไม่ทำตามนี้คนที่เขาทำเขาก็มีความผิดไง
ครับ อ่าฮะ
วันผมก็เลยจะบอกสรเนี่ยจะมายังไง
ใช่ อืม
วิธีเลือกตั้งถ้าเลือกตั้งต้องใช้เวลาอีกนะถ้าใช้วิธีพิเศษ
ครับ อืม
สัดส่วนจะมายังไงคุณยอมรับกันได้หรือเปล่า
ครับอ่า
ใช่ไหมฮะถ้าแล้วเนี่ยเอาย้อนกลับมา17 18ของคุณศักดิ์ชัยถ้าปล่อย
ครับ อืม
ร่างของไอ้ตกสภาไปเนี่ย
ครับ
ผมบอกยุ่งตายห่า
อ๋อโอ้โหคุณสุปันมองเลวร้ายอย่างนั้นเลยนะ
กลุ่มผู้ชุมนุมเขาไม่ยอมหรอก
อ่าฮะ
เพราะว่าถ้าเราไปศึกษารัฐธรรมนูญจริงๆอ่ะ
ครับ
ร่างของไอ้เนี่ยบรรจุความต้องการของกลุ่มผู้ชุมนุมไม่เกือบครบถ้วน
อืมครับ อ่าฮะ
เขาไม่ยอม แล้วจะยังไงล่ะ
ครับเออ
ใช่ไหมฮะแล้วคุณกลุ่มของคนที่สนับสนุนการไม่แก้รัฐธรรมนูญก็จะออกมาตอนนั้นแล้วผมเชื่อนะ17 18เนี่ยมี2กลุ่มชุมนุมกัน
อืม
กรรมการคอยห้ามไม่ดีเถอะ
ครับอืม
ใช่ไหมฮะแต่17 18นี้ก็ต้องไปดูว่านักเรียนติดสอบนักเรียนปิดเทอมหรือเปล่านักศึกษาเอา
อืม ปิดเทอมแล้วตอนนี้นักเรียนปิดเทอมแล้ว
ก็ ไอ้เขาจะบอกว่าปิดเทอมดีปิดเทอมดีดิจะได้ไม่ต้องห่วงเรียนไม่ใช่
ครับ อ่า ครับเออ
ถ้าใครบอกไอ้สุปานมองแบบนี้ผมไปคุยกับคนที่เขาเป็นนักวิเคราะห์มา
อือฮึ
คุณถอถุงเนี่ยเขาบอกเขาไว้ชัดเลยในบทความในชวนหาเรื่องอ่ะ
ครับ อ่าฮะ
เขาบอกเลยว่าตอนนี้ทำไมต้องเพลาลงไปการชุมนุม
ครับ อืม
ใหญ่ในใจกลางเนี่ยเหลือแค่อีเวนต์ใครสะดวกก็ไป
อืม ครับ
ครับแล้วถือว่าเป็นการพักรบ
อ่าฮะ
นักวิเคราะห์เนี่ยเขาไปเตียวโอ้ยเนี่ยสัญญาณมาจากอานนท์นำพาหัวหน้าคณะราษฎร
อืม
เนี่ยบอกว่า สังคมไทยเป็นสังคมประนีประนอมส่งสัญญาณปรองดองแล้วไม่ใช่
ครับ
คือตอนนี้ถ้าจัดชุมนุมตอนนี้ถ้าคนไม่มาตามเป้าทำไง
อืม อืม อ่าฮะ
ใช่ไหมผมเขียนไว้หมดแล้วล่ะ
ครับ
นะครับไปคุยกับไอ้นั่นเหมือนกันคือผมต้องถามคนที่เขาเข้าใจวิธีคิดแบบคุณอานนท์ไง
อ่า อืม
เพราะ คนที่เขาใช้นามถอถุงนี่เขาว่าขาลาบก้อยซกเล็กเหมือนกัน
<laughs>
นะครับชอบ
ครับ
กินลาบก้อยซกเล็กร้องลูกทุ่งดูหมอลำพอกับคุณอานนท์นำพาหัวหน้าคณะราษฎรนั่นแหละ
อ่า ครับ อ่าฮะ
นะ
ครับครับ
ซึ่ง มันจะต้องมาชุมนุมชนกันไงคุณศักดิ์ชัยผม
อืม
พาดหัวนะ
ครับ
สองฝ่ายต้องมาฝ่ายที่สนับสนุนการ ฝ่ายที่เรียกร้องการแก้รัฐธรรมนูญกับฝ่ายที่สนับสนุนการไม่แก้เนี่ยจะต้องมาเผชิญหน้ากัน
อ๋อ
แล้วถ้าร่าง
วันที่17 เนี่ยนะสภาก็จะอาจจะมีการเผชิญหน้ากันระหว่างขั้วที่สนับสนุนให้แก้กับขั้วที่ไม่สนับสนุนให้แก้โดยเฉพาะอย่างยิ่งขั้วสนับสนุนให้แก้เนี่ยก็คือไปเชียร์ร่างของไอลอ
ตกสภา ฮะ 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 ครับ ฮะ
อ่าฮะ ครับ
คือผมคิดว่ากดดันอ่ะ
ครับเออ
แต่ว่าถ้าของไอรอตกสภานี่ผมว่ามันก็จะเป็นเรื่องอีกไง
อ๋อ
คือว่าดูซิว่าถ้าทุกคนมองว่านี่คือการหาทางออกกับประเทศ
ครับ
อันไหนที่ มันเป็นข้อดีทั้งหมดร่างเนี่ยเอามาเถอะ
อืม อืม
เอาจำใหญ่ใส่ผลประโยชน์ให้กับประชาชนไป
อืมครับ
ใช่ไหมฮะ ค
อ๋อื
อเราเนี่ย
ครับ
ในส่วนของถ้าถามว่าเราไม่ได้ต้องมาวิเคราะห์ในสถานะของสื่อเนี่ย
อืม
เราก็ถ้าถามว่ามองเรื่องของมาตรธรรมนูญปี60ยังไงเนี่ยเราก็ใส่กับน้ำลายเป็นฟองเหมือนกัน
ครับอืม
กี่ข้อดีข้อเสียออกมาเป็นริ้วริ้วริ้วให้ดูเลย
อ่า
นะก็คือแต่ถามว่ามันจะเป็นความต้องการของใครมันต้องเป็นความต้องการของประชาชนไม่ใช่กลุ่มใดกลุ่มหนึ่งไง
อืม ครับ เออ
แต่ถามว่าถ้า60เนี่ยว่าด้วยกระบวนการการเลือกตั้งว่าจะมาคะแนนเนี่ยถามว่าประโยชน์ร่วมของพรรคการเมือง
อืม อืมครับ
ใช่ไหม
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ประชาชนคืออะไร
ครับ
ผมคิดว่าแกต้องเอาประชาชนเป็นตัวตั้ง
อืม
ทั้งสองฝ่ายแหละต้องเอาประชาชนเป็นตัวตั้ง
ครับอืม
คือต้องมองนอกตัวเองทั้งสองฝ่ายไงไม่ใช่ฝ่ายที่การแก้รัฐธรรมนูญก็บอกเฮ้ยอันนี้ฉันต้องการแบบนี้เพราะฉันเข้าใจจะเกิดประโยชน์ของประชาชนสูงสุดแต่ฝ่ายที่บอกแก้ก็บอกเฮ้ยก็ที่ผ่านมามันเป็นแบบนี้ไงจึงต้องร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ออกมา
อืม อืม ครับ อืม
เพื่อเกิดประโยชน์สูงสุดจากประเทศเพื่อมาที่จะมาป้องกันนักเลือกตั้ง
อือฮึ
เพราะว่าที่มามันมีกระบวนการเรื่องของเผด็จการรัฐสภา
ครับ อ่า
ไอ้ที่ผมก็บอกเฮ้ยเผด็จการรัฐสภาก็ยังดีมาจากประชาชนดีกว่าเผด็จการทหารที่ไม่ได้มาจากประชาชนอ้าว
ครับ อือฮึ ครับอ่า แล้วในท้ายที่สุดเนี่ยนะครับวันที่ 17-18 เนี่ยคุณสุปันมองว่าถ้าโหวตรับเฉพาะบางร่างและปล่อยให้ร่างของไอลอตกเนี่ย บ้านเมืองก็จะยังไม่สงบ มันก็จะเป็นปมความขัดแย้งที่เรื้อรังต่อไปครับ
คือ ชุมนุมกันอยู่แบบ แต่ผมเชื่อว่าจะไม่รุนแรงนะ
ครับอืม
นอกจากว่าจะมีใครไปสร้างเงื่อนไข
อืม
การจุดชนวนของความรุนแรงสร้างเงื่อนไขนี้ไม่ใช่ว่าเงื่อนไขในการที่เขาเรียกว่าในเชิงไม่รับร่างหรือว่าในเชิงที่ไปว่ามีคนไปจุดชนวน
ครับ อือฮึ ครับ
เกิด การสูญเสีย
ฮะ ครับ
ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ย
เออ
ผมก็ว่ามันก็เริ่มมีการโยนหินถามทางนะ
อือฮึ
พยายามจะสร้างเงื่อนไขระวังมือที่สามระวังความรุนแรงเนี่ยใช่ไหมฮะ
อืม อืม ครับ
ผมว่ามันก็แปลกๆนะ เพราะ
อืม
ถ้าดูจากการชุมนุมทางการเมืองหรือว่าในการชุมนุมแก้ปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนเนี่ยมันจะมีกระแสแบบสร้างเงื่อนไขแบบนี้มาเหมือนโยนหินถามทางมา
ครับ
แต่มันก็ไม่รู้แหละว่าฝ่ายไหนเป็นคนปล่อยอย่าไปบอกว่ารัฐบาลปล่อยหรือว่าในส่วนของฝ่าย
อืม
ผู้ชุมนุมปล่อยเองหลายคนบอกว่าสุปันมั่วแล้วฝ่ายผู้ชุมนุมใครก็จะมาทำมันก็มี
ครับอืม
อย่าบอกว่ามันไม่มี
อะฮะ
ใช่ไหมฮะก็คือว่าให้เกิดเงื่อนไขเรื่องของความรุนแรงคือทั้งสองฝ่ายก็เดินเกมก็หากันนะ
ครับ อืม อะฮะครับอืม
ผู้หลักผู้ใหญ่
อือฮึ
บางท่านเคยคุยให้ผมฟังผมก็เคยโพสต์ใน Facebook ว่าเขาบอกว่าการขัดแย้งทางการเมืองการต่อสู้ในความขัดแย้งทางการเมืองเพื่อเอาให้บรรลุเป้าเนี่ยมันคือเกม
อืม
คุณสุปันอย่าไปนึกถึงอุดมคติหรืออุดมการณ์อะไรมันคือเกม
ครับอย่ามองโลกสวยพูดกันตรงๆอย่างเงี้ยนะครับมันเป็นการหักเหลี่ยมเฉือนคมกันอะฮะครับเออ
ครับ
ครับ แล้ว
คือ
แล้ว
ผมคิดว่ามันต้องจับตาดูเรื่องของกระบวนการการเคลื่อนไหวของสวนะครับ
เอออันนั้นเป็นตัวแปรสำคัญเลยเหรอเท่าที่คุณสุปันมอง อะฮะ
ผมคิดว่าสวบางส่วนเนี่ยเขาไม่ยอมให้แตะหรอก
อืม
คือต้องยอมรับนะคุณศักดิ์ชัยว่าสวที่เข้ามาในครั้งนี้บางคนเนี่ย เข้ามาเนี่ยเพราะว่าส้มหล่นนะเพราะเป็นกลไกนะ
อืม ครับ
คือบางคนเนี่ยผมมองว่ามาเป็นสวได้ยังไงวะ
อืม ครับ
นี่พูดแบบภาษาบ้านๆนะแบบเจ๊โกหน้าคอยคุยมันมาได้ไงวะมันทั้งวุฒิภาวะทั้ง
อืม อืม อะฮะ ครับ อืม
ความรู้มันมาได้ยังไง
อืม <chuckles>
บางทีผมไปนั่งประชุมด้วยนะบางเรื่องบางราวในเวทีทางวิชาการของสื่อของ
ครับ
เรื่องสังคมเนี่ยบางทีเนี่ยพอมาถึงผมก็โอ้ตายแล้ว
อือฮึ
แบกป้าย แบกแบ็คมาปักเลยว่าเอ้ยอย่านะฉันเพื่อนคนนี้น้องคนนั้น
อ๋อ อ๋อ
นี่ ผมก็โอ้
ครับ อ๋อเรียกว่าโชว์ connection เลยว่าเฮ้ยกูไม่ธรรมดาอะฮะ
น้
ครับอืม
องคนนี้
เออ อะฮะ
เขยกับคนนั้น
ครับอืม <chuckles> กูเป็นน้อง Big Brother นะ <laughs> ครับ
ผม
เออ
จะมานะ
เออ
ส่วนใหญ่ประเภทสายมาประชุมสายจะมาเงี้ยโอ้ผมนี่โทษทีผมมาสายนะครับเพราะว่าไปคุยกับผู้ใหญ่มา
ครับ อืม อืม อ่าฮะครับ
จั่วแบบนี้จะทิ้งมาแบบนี้เลยนะจั่วแล้วทิ้ง
เออ ครับ
อีกคน จับเสียบปั๊บเลย
อืม
เล่นไพ่กันหรือเปล่าเนี่ยเอ๊ะตรงใหญ่ว่าไงผู้ใหญ่ท่านอยากได้อย่างนั้นอย่างนี้เอาละเริ่ม
อ่าฮะ อ๋ออ๋อ
เอา
ครับอืม
ผมบอกไม่เป็นไรถ้าไปคุยกับผู้ใหญ่ใช่ไหมฮะผู้ใหญ่ไม่เป็นไรพวกผมพวกอบต
ครับ <laughs> เดี๋ยวคุยกับกำนัน
ผมพวกอบต
<laughs> เออ
เลือกมาขอ อภิปรายก่อน
อืม ครับ
ถกเหตุผลได้ไม่ได้เรื่องนึง
อืม อ่าฮะ ฮะ
เนี่ยผมว่าต้องจับตาดูนะตัวแปรในสภาที่น่าสนใจคือ
อืม
สมาชิก วุฒิสภาหรือสวแล้วก็
อื ม
ฝ่ายรัฐบาลจะเอายังไง
ครับ ก็คือ
ฝ่ายค้านนะข้างน้อยเขาลอยตัวไง
ครับ
ก็